ช่วงฤดูการฝนตกน้ำหลากดินสไลด์ฟ้าฝนไม่เป็นใจการเดินทางและระมัดระวังไว้ช้าหน่อยก็ดีเหมือนกันจากดินสไลด์ในภาพนี้ทำให้เราเห็นว่าช่วงฤดูการก็เป็นธรรมดาที่จะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในทุกๆพื้นที่ช่วงฤดูการก็เป็นธรรมดาการระมัดระวังไว้ช้าหน่อยก็ดีเหมือนกันฤดูการของความรักที่ต้องผิดหวัง บางทีเขาก็ไม่ได้บอกนะยโยมบางทีก็เตียงหักบ้านพังกันไปเรื่องของความรักที่ต้องแตกคอแตกสามาัคคีแตกแยกกันในบ้านบางทีฤดูการแห่งการลงทุนแล้วขาดทุนบางทีก็ไม่ได้มีสัญญาณอะไรบอกก็ต้องระมัดระวังไว้ช้าหน่อยก็ดียับยั้งชั่งใจบางทีคนมาชวนไปลงทุนด้วยการลงทุนด้วยเม็ดเงินน้อยและบอกว่าจะได้ก้อนโต,โตก้อนใหญ่ๆบางทีก็ต้องมาเสียใจเพราะโดนหลอก ด้วยการที่เราคิดไปเองว่าจะร่ำรวยกันเสียทีในคราวครั้งนี้หายจนกันเสียทีบางทีฤดูการของการถูกกลอกก็มีอยู่ทุกวี่ทุกวันทุกๆุกฤดูการไม่ว่าจะเป็นการผิดหวังด้วยเรื่องใดๆมันเป็นฤดูการที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วการระมัดระวังช่างใจช้าลงนิดนึงบางทีก็อาจจะไม่ต้องเสียใจ กับบางเรื่องที่คิดว่าเราก็ระมัดระวังดีแต่ทำไมยังมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับชีวิตทุกวี่ทุกวันรือดูการเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องเจอปัญหาเราทุกคนจะเก่งขึ้นและมีปัญญามากขึ้นเมื่อเจอปัญหาซ้ำแล้วซ้ำอีกขอให้เราทุกท่านเก่งกล้าสามารถชะกาชากันฝ่าฟันทุกปัญหาไปได้อย่างปลอดภยยัยนะโยมขอเจริญพร